ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องชั่งนะครับ ยอดนิยมสำหรับ นักทำอาหารทำเบเกอรี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีสเกลให้เลือก นะครับ อยู่ 2-3 range นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น range อยู่ที่ maximum อยู่ที่ 7 กิโล นะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถชั่งได้หนักสุดนะครับถึง 7 กิโลนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้งาน มีแถมฐานมาให้ 2 ก้อนนะครับ แล้วก็เนื้องานก็เป็นที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ คนทำมาขนมเบเกอรี่จะต้องมีวิธีการนะครับ เมื่อเปิด power on แล้วนะครับ เดี๋ยวผม เอาฐานนี้ก่อนผมไม่แน่ใจว่าผมชาร์จไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเบื้องต้นให้ โอเคฐานมี วิธีการนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมา ผมยกตัวอย่างว่า กรณีที่เรามีภาชนะ โอเค กรณีที่เรามีภาชนะเป็นโถเป็นอะไรนะครับ มันจะมีน้ำหนักเกิดขึ้นถูกไหมครับ เราก็จะต้องกด calibrate ตัวนี้ เพื่อที่ว่าตัด ปัดน้ำหนักภาชนะไม่ว่าจะเป็นโถเป็น กะละมังอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่วัตถุดิบ เราจะได้ตวงวัตถุดิบอย่างแม่นยำ23 กรัม นะครับนี่นั่นหมายความว่าเราได้เติมวัตถุดิบที่ 1 23 กรัมนะครับ แล้วเราเติมวัตถุดิบที่ 2 เข้าไปอีก 7 30เป็น 73 77นี่ 23 กรัมนะครับ แล้วถ้าเราเอาออกมันจะติดลบเพราะว่าภาชนะเราหายไปแล้วก็ต้องกดเทตัวนี้นะครับ เพื่อ reset calibrate วัวพร้อมที่จะชั่งงานนะครับ แล้วก็เลือกหน่วยนะครับ เป็นกรัมหรือเป็นออนนะครับ ก็ใช้งานไม่ยาก ก็ปิดแค่นี้เองนะครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ